อันนี้คันนี้สุดท้ายของปีป่ะพี่แน็ก
สุดท้ายของปีครับสำหรับ เอส อาร์
โอเค สวัสดีครับ ผม KIN only อ่าวันนี้จะมีปาร์ตี้เล็กๆที่ร้านพี่แน็กและเราก็จะไปกันอ่าก่อนอื่นผมก็จะมาทำคลิปแบบง่ายๆ ให้เผื่อน้องๆดูจะได้แบบเอาไปใช้ได้ก็คือ วันนี้ผมจะใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็จะทำให้ดูว่าเออใช้ใช้โทรศัพท์ก็สามารถถ่ายทำคลิปได้เหมือนกล้องเลย ก็เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ร้านพี่แน็กกันไปบ๊ายบาย เราจะเดินทางกันไปด้วย ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของผมเองที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนี่คันนี้แหละเป็นไง สัตว์ดูแดดดิ หนูอยู่อินเดีย ไปเราเดินทางกันดีกว่า Let's go
Two thousand years later.
แล้วเลยครับ นอน นอน ตาตากล้องใหม่
And his name is John C.
พี่แน็กสวัสดีครับ พี่ตาเล่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ก๊อฟสวัสดีครับ นี่ปาร์ตี้ร้านพี่แน็กครับผม ทำเมนูอะไรครับพี่แน็กวันนี้
ต้มเนื้อสมุนไพรครับ
ต้มเนื้อสมุนไพร ไหนขอดูสมุนไพรหน่อยได้ไหมพี่
เดี๋ยวยังไม่ใส่
อ๋อ
ร้อยเนื้อเปื่อยตรงนี้
โอเคครับพี่
ว่าไอ้เหี้ยเขารู้จักกันนะเขาว่าไอ้นี่คนอื่นนะไม่ค่ะเจอตามงานเขาก็อะไร
อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
หมูพริก
โอ้ เผ็ดอีกแล้วมั้งเนี่ยวันนี้
แสบดากอ่ะ เจอทีไรพวกนั้นก็จะโอ้โห ก็มันเด็กกันอยู่แล้วเนาะ หน้าไม่กลับแล้วเหมือนเหมือนเหมือนแล้วอ่ะไม่เอาคือไม่เอา
เป็นการจุดรอบสอง เนี่ยไปเอาสมุนไพรมาแล้ว
มาใส่ ต้มสมุนไพรกันดีกว่าครับ
นี่ นี่คือสูตรเด็ดเลยใช่ไหมพี่
I wanna love you and treat you right.
ต้มเนื้อสมุนไพร
เกินเกินไหมอะไรเกิน
เผาพริกเผาเกลือแช่งแม่งเลยไหมเอาไหมเอามาเอาเกลือมา
โอ้ย
เป็นไง
จุดธูปก่อน
สุดยอดไหม
คือแม่ง แม่งนุ่มน่ะ
อันนี้อะไรเกินไหม
โคตรแซ่บอ่ะ
นี่ครับ ต้มเนื้อสมุนไพร ส่วนของผมไม่ต้องพูดถึงเกลี้ยงไปแล้ว
มีอะไรเกินไหมเธอ
คันนี้คันนี้สุดท้ายของปีป่ะพี่แน็ก
สุดท้ายของปีครับสำหรับ เอส อาร์
โอเค นี่ มือไฮยีน่าหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆ แล้วไฮยีน่าน่าจะเป็นเจ้าป่าของทะเลทราย ฟันกรามของมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิงโต
มือไฮมันผอมขนาดนี้เนี่ย อันนี้ไวน์หรือหรือยาดองเนี่ยทำไมกินแก้วอย่างนั้นนะ
นี่กินกินวิธีเล่นไวน์
ตั้งมะขามเปียกไว้ด้วย
นี่ วิธีรินไวน์
แล้วเวลาจะกินก็ต้องคีบกินนี่ แน่เห็นไหม
เออวิธี
ขาดใน ขาดใน เรียบร้อย เรียบร้อยหักในจ้า
พี่นะครับอวยพรปีใหม่ให้ช่อง
ครับผม
KIN only หน่อยพี่
ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็สุขสมหวังกันทุกคนนะครับ ขี่รถให้มันนะครับ ปีหน้าเอาให้มันมันกัน โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับอวยพรปีใหม่ให้ช่อง KIN only หน่อยครับพี่
ขอให้ช่องเจริญเจริญนะครับ <laughs> ไม่
โอ
ไม่ไม่ถนัดอย่างนี้ไม่ถนัด
โอเค ขอบคุณครับพี่
อ่า ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้ายควยเก่านะคะ
เฮ้ย
ต้อนรับควยใหม่ค่ะ
โอ้โหโอเคโอเค
ผัวเมีย
อ่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนกัน
อวยพร
สวัสดีปีเก่า แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ หกหก ด้วยครับผม
โอเคครับผม
ขอให้ลูกเพจ KIN only สมพรปรารถนานะครับ
ปีใหม่ของคุณคืออะไรครับ
<laughs> โอเคครับผม ขอคำอวยพรนะครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year แค่นี้ครับผมนี่ ไก่ไหม้หมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับผม ปีใหม่หน่อยพี่
โอ้ผมพูดไม่เก่งเลย
อะไรก็ได้พี่
เรื่องดีๆ
เรื่องดีๆ
อ๋อสวัสดีปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอเค
ขับขี่ปลอดภัยครับ
ครับผมขอบคุณครับอวยพรปีใหม่ให้
ใช่
ให้ KIN only
อ๋อ KIN only โอ้โห ตันเลย ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆครับผม KIN only ในปีหน้าขอให้ เพจก้าวกระโดดแบบว่าคาดไม่ถึงแบบว่ากระโดดแซงไปเลย ใช่พี่ แล้วก็ขอให้โอ้โหอวยพรใครไม่เป็นเดี๋ยวผมผมได้แต่แช่งเดี๋ยวพี่
โอ้ยโอเค
<laughs> แต่แต่ขอให้พี่มีมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆปีครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับผมครับ เบลครับอวยพรปีใหม่หน่อย
ก็ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ ปีหน้าก็ทำอะไรก็ นั่นแหละครับลองปีห้าห้าหก
ห้าหก
สองห้าหก
ห้าหกเลยไปแล้วไอ้เหี้ย
สองห้าหก
ตอนหลังไม่ให้กินเลยแล้ววาย
ครับ ก็ขอให้ปีหน้ามีแต่ความสุข
เออ
ทำอะไรก็ ดีขึ้น
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับเบล
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ร้อนยังไงดีวะ ขอให้สุขนานกว่าทุกข์ครับแล้วก็ ให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ